สวัสดีครับ มาพบกับเชฟแดง in USA อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีความอร่อยมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ เมนูวันนี้นะครับก็จะเป็นไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟนะครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆครับ เนื้อไข่นุ่มๆ เครื่องปรุงเน้นๆเลยนะครับ เมนูนี้รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นเมนูง่ายๆตามสไตล์เชฟแดงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ตามกันมาเลยนะครับ เรามาดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันก่อนนะครับ ไข่ไก่ 6 ฟองครับ เนื้อซีฟู้ดของเรานะครับ ก็จะมีกุ้ง หอยแมลงภู่ ปลาหมึกครับ เต้าหู้ไข่หรือว่าเต้าหู้นิ่มนะครับ แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว กระเทียมเจียว ผักชี ผงปรุงรสหมู เนย เกลือป่นครับ ไข่ไก่ 6 ฟองนะครับ เห็นเป็นสีขาวๆนี่ไม่ใช่ไข่เป็ดนะครับ เพื่อนๆ อันนี้เป็นไข่ไก่นะครับ พันธุ์ของทางประเทศอเมริกาเขานะครับ ไข่ไก่ 6 ฟองนะครับ ไซส์ L นะครับ ใส่ลงไปในภาชนะเลย แล้วเราก็จะใส่น้ำเปล่านะครับ ก็ประมาณ 500 ml หรือว่าไข่ 1 ส่วนต่อน้ำ 2 ส่วนนะครับ แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยซอสปรุงรสนะครับ 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะครับ ผงปรุงรสหมู 1 ช้อนชา เกลือป่นปลายช้อนชาครับ แล้วเราก็จะตีไข่ ให้แตกและเข้ากันดีเลยนะครับ ตีไข่ให้เนียนเลยนะครับ สำหรับอัตราส่วนผสมทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเชฟแดงจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ เอาละครับ เมื่อไข่เราเริ่มเนียนดีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะใช้เนยนะครับ ทาลงไปบนหม้อร้อนของเรานะครับ หม้อไฟของเราเพื่อกันไม่ให้ไข่ติดก้นหม้อนะครับ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยเนาะ นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาเต้าหู้นิ่มของเรานะครับ ตัดเป็นชิ้นๆนะครับ ลงไปวางที่ก้นหม้อได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะนำไข่ลงไปนะครับ โดยการกรองนะครับ ใช้กระชอนเนี่ยกรองสักหนึ่งครั้งนะครับ การกรองไข่ด้วยกระชอนนะครับ ก็เพื่อที่จะลดฟองอากาศนะครับ เวลาเราไปนึ่งเนี่ยไข่เราก็จะนุ่มนะครับ แล้วก็ เราก็จะกรองในส่วนของไข่ที่เป็นไข่ขาวนะครับ ที่มันไม่แตกเนี่ยเราก็จะเอาทิ้งไป เพราะส่วนนี้มันจะทำให้เนื้อไข่เรามันกระด้างนะครับ เนี่ยครับ ส่วนไข่ขาวเนี่ยครับ เราก็จะทิ้งไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็จะลดให้เป็นไฟกลางนะครับ แล้วเราก็จะเอาไข่ตุ๋นหม้อไข่ตุ๋นของเราลงไปนึ่งนะครับ เราจะใช้เวลานึ่งด้วยไฟกลางเนี่ย 20 นาทีก่อนนะครับ สำหรับในช่วงแรกนะครับ 20 นาทีครับ เมื่อครบ 20 นาทีนะครับ หน้าตาของไข่ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอาเนื้อซีฟู้ดนะครับที่เราลวกสุกระดับหนึ่งแล้วนะครับ ลงไปเรียงบน เนื้อไข่ตุ๋นของเราได้เลยนะครับ เป็นท็อปปิ้งเนาะนะครับ ก็เพื่อนๆก็จัดเรียงได้ตามใจชอบเลยนะครับสำหรับเนื้อซีฟู้ดของเรานะครับ ครับจัดให้สวยงามเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนึ่งต่ออีก 5 นาทีนะครับ เมื่อครบ 5 นาทีหน้าตาของไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟของเราก็สุกเรียบร้อยก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปแต่งหน้ากันต่อนะครับ นี่นะครับ หน้าตาออกมาประมาณนี้ เราก็จะโรยด้วยกระเทียมเจียวนะครับ ตามชอบนะครับชอบมากก็ใส่มากนะครับสำหรับกระเทียมเจียวนะครับ แล้วก็โรยด้วยพริกไทยป่นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ใส่ผักชีลงไปโรยด้วยผักชีก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับ ไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟของเรานะครับ เวลาจัดเสิร์ฟนะครับ เราก็จะใส่แอลกอฮอล์ลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จุดไฟแล้วก็เสิร์ฟได้เลยนะครับ เราก็จะได้ทานเนื้อไข่ตุ๋นร้อนๆนุ่มๆนะครับ อร่อยอร่อยแล้วนะครับ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ หน้าตาน่าทานนะครับ เนื้อไข่นุ่มๆเลยนะครับ เครื่องปรุงเน้นๆเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับ ที่เชฟแดงนำมาฝากทุกคนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ